โอ้ขาดตรงไหนเลยมัดอะสวย โอ้โหขูดอะไรออกมาเนี่ยมีดอะขูดสิ อะไรมันติดนะ ถ้วย อืม อะไรอย่างนี้
เนี่ย
อืม
ก็ตาทำตกไง
อ่ะแล้วไม่ไปเตือนตาทำ
ก็ตาทำตกทำไม ยาย
ตาไม่
ได้ไหมเดีย แม่มันว่ามาม่ามันจะหกใส่ของแม่นั่นน่ะ
มันจะมีกลิ่นนะเดีย
อืมมันผงมาม่านะ
น้ำหมดแล้วโอ้ยโห เดี๋ยว เดี๋ยวให้พ่อกรอกให้เดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่
จ้าไข่จ้าเอาไปกินได้เลยจ้า
สิบห้ามัด
ไข่จ้า